สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับ ผมได้เห็นคลิปของ ช่องบักเกิบนะครับ ช่องบักเกิบได้ออกมาพูดถึงเจนนะครับนะ ออกมาพูดถึงเจนพี่ครับ เดี๋ยวเราไปฟังด้วยกันนะพี่ครับมันเกิดอะไรขึ้นครับกับช่องบักเกิบ นะครับ หยุดได้หยุดแล้วนะ โอ้โหสิครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันทีครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ทุกคนเข้ามา ขอให้ไปดูที่โพสต์นะ
ไป
หยุดได้แล้วแจงกับเจนนะ ตั้งแต่เราออกจากกลุ่มมา
ใครแจงเจนคือใครอ่ะ
พวกคุณก็ใช้กลุ่มเราในการ อัพเพื่อให้ มีคนไปดูที่ช่อง จาก FC ในกลุ่มเรา พวกคุณเจน คุณไปสร้างความเกลียดชัง ให้พวกแอดมิน ในกลุ่มเราพวกน้องๆเรา ดีดแม้กระทั่งเราอ่ะคนสร้างกลุ่มมาคนเดียวอ่ะออกอ่ะ ที่เราออกมาไม่ได้โกรธเรื่องเราออกมาเข้าใจปะ คือไม่พอใจ
ใครอ่ะ
ในวิธีการทำงานที่กลุ่มบิดเบือนทุกอย่างแม้กระทั่งข้อกฎหมายทุกอย่างอ่ะ กฎหมายอะไรที่จะเข้าข้างแค่พวกคุณ3 คนอ่ะมันไม่ใช่ แล้วบิดทุกเรื่องราวอ่ะ คุณคงจำได้ดีอ่ะ ว่าเราเคยวิดีโอคอลกันไว้
อุ้ย
เราแคปรูปไว้
อุ้ย
แต่เรายังไม่ออกเดี๋ยวนี้ให้หยุดซะ
อ้าย เดี๋ยว
เราไม่ได้ขู่นะเราพร้อมสู้ทั้งทางกฎหมายทั้งทางโลกโซเชียล หาเจออย่างละเจน ที่ไปใส่ร้ายเราว่าเราไปโกงเงินผู้หญิงมา300,000เจอหรือยังผู้หญิงคนนั้นอะ
อะไรวะ งงวะ
เอาข้อมูลพวกนี้ ส่งให้แอดมินเราทุกคนเลยอะ เพื่อสร้างให้เกลียดชังเรา ดีดแม้ทั้งคนที่สร้างกลุ่มมาคนเดียวเนี่ย พวกน้องๆแอดมินน่ะ เราชวนมาเป็นแอดมินเฉยๆนะกลุ่มเนี่ยเราสร้างมากับมือ เราไม่ได้เสียดายนะเราเสียดายที่เห็น พวกแจงกับเจนทำช่องแบบนี้ คดีน้องชมพู่ กระแสมัน บิดเบือนมาเยอะ แทนที่จะเป็นช่องที่ ทำเพื่อสังคม หยุดได้แล้ว เราก็ขอโทษน้องชาย คนหนึ่ง ที่รับปากไว้ จะไม่เปิด เรื่องเจน แต่มันสุดทนอะ เรามาดูแล้วคุณไม่ฟังใครเลยอะ เราเคยเข้าไปเตือนคุณหลายครั้งแต่ ID YouTube ก็โดนบล็อกหมดอะ
เออ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แม้กระทั่งทนายสมเกียรติเราก็เข้าไปคุยด้วย
เออ เกิดอะไรขึ้นวะ
หยุดได้แล้วหยุดทำร้ายสังคมได้แล้ว
ใครวะเจนแจงคือใครวะ อาจารย์ทั้งสองคนหรือว่าไงวะ
คุณผู้ชายอ่ะ เห็นว่าทำงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่แม่เมาะไม่ใช่เหรอ
ฮะ
กลับบ้านที่ลำพูนได้แล้วพี่
งานการไฟฟ้าแม่หมอ
มันเพี้ยนไปแล้วที่บอกช่องจันทร์ศรีมาทำเพื่อประเทศชาติอ่ะ
โอ้ย ช่อง
มันเพี้ยนขึ้นไปทุกวันอ่ะ
อ๋อเจนแจงเป็นอาจารย์ทั้งสองคนหรือเปล่าอ๋อเจน
แค่นี้แหละเรามาสู้กัน เราพร้อมสู้
ช่องจันทร์สีทำเพื่อประเทศชาติ
แต่ก่อนที่เราถอย
ทำอะไรอ่ะ
เพราะว่าลูกเรายังเรียนไม่จบเราไม่มีเวลามากมายเพราะต้องหาเงิน
อะไรวะงงหมดแล้ววะ
ส่งลูกเรียน2 คนจบปริญญาตรีมีทำงานเป็นข้าราชการ
ไปใหญ่แล้วกู เจนแจงคืออาจารย์ทั้งสองคน
มาทำเพื่อสังคม
อืม
ถ้า เปลี่ยนวิธีทำคอนเทนต์ใหม่ มาทำเพื่อสังคม
อืม
ให้มันดีขึ้นอ่ะ อย่างที่คุณเคยรับปากกับเราไว้อ่ะ
เออ
แค่เราสงสัยว่าส่งเสื้อมาให้เรา
เออ
เป็นเสื้อจระเข้ปลอม คุณก็รู้ว่าเราไม่ไว้ใจตั้งแต่ตอนนู้นอ่ะ โหทำร้ายกันอะไรกันเราไม่ว่า เราถอยออกมาเรายังเชื่อ ในจิตวิญญาณว่าจะทำช่องไปในทางที่ถูกต้องอันนี้มันไม่ใช่อ่ะ เรากำหนดวันดีเดย์ก็คือ11 พฤษภา เพื่อแง้ม
โอ้ย
แค่แง้มนะ หลักฐานยังมีอีกเยอะ คุณคงจำได้เราเคยวิดีโอคอลกันเราแคปไว้เราบอกแล้วเราเก็บหลักฐานไว้ทุกอย่างเพราะ ออกไปกันไม่สวยงามอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะสิ
เรายึดมั่นในความถูกต้อง ที่แจงอ่ะ ที่บอกว่า เราไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรอ่ะ เรื่องอะไรรู้ปะ พอเปิดช่องใหม่มาเนี่ย เราไม่ให้สร้างรายได้ จนกว่าจะวันนัดพร้อม เราบอกว่ามันจะเป็นสมบัติของแจงนะช่องเนี้ย
อ่า
ทำดีๆ หลังจาก จำเลยขึ้นศาลแล้วอ่ะ ก็ทำเรื่องอื่น ไปถ่ายตลาดนัด ตุรกีมั่งอะไรมั่งเราพูดจริงไหม แต่พอเราออกไปคุณก็สร้างรายได้เราไม่ได้ว่าเรายังยึดมั่นยัง แล้วไม่เคยเข้ามาดูเลย2 ปี 3 ปีแต่เรารู้ ว่าคุณใช้กลุ่มเราอะ โพสต์ ก่อนที่คุณจะตั้งกลุ่ม แป้นพิมพ์กันอะ มันทำร้ายสังคมมากเกินไป ข้อกฎหมายก็ ผิดเพี้ยน ใช่ไหมแจง คุณคิดว่า แจงกับเราเนี่ย ใครรู้เรื่องกฎหมายมากกว่ากันใครตีความกฎหมายได้ดีกว่ากัน ก็คงรู้ดีเราอุตส่าห์ไปเตือนต้องหลายครั้งแล้วนะ ว่าดีเพิ่มไปเรื่อยๆนะถ้าทำช่องในลักษณะนี้ คุณก็บล็อกหมด ไม่ฟัง ไหนเอาตัวอย่างมาหน่อยสิ ครั้งหลังสุดเนี่ยไหนเอาตัวอย่างที่กฎหมายผิดเพี้ยนหน่อยสิ ใช่หรือเปล่า
FC ครับเกิดอะไรขึ้นครับ เจนแจงนี่คือใครคืออาจารย์เอ็มอาจารย์อีเหรอหรือว่าใคร หรือว่าใคร FC ใครเดี๋ยวเขาคอมเมนต์หน่อย นี่เป็นการเปิด ของช่องบักเกิดนะ FC ครับ ที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนสนิทนะครับช่องบักเกิดก็คือช่อง พิสุภกิจนั่นแหละ น่าใช่นะ แต่แจน แจนเจนเจนแจงเจนแจงเจนแจง อ๋อเป็นยังไงวะ ความจริงก็เป็นแบบนี้แต่ก็ลองพิสูจน์กันว่าจริงไม่จริงอันนี้เราก็ไม่รู้นะ แต่ผมในความรู้สึกของผมเองผม ก็ว่ากันไปครับว่ากันไป สี่ครับความลับมันไม่มีในโลกครับทุกคน ถ้าวันมันต้องเปิดขึ้นมานี่มันก็เริ่มเปิดหมายเราเห็นทีละหน่อยทีละหน่อยแหละ ส่วนจะใช่หรือไม่ใช่นั้น FC ก็ใช้ดุลพินิจกันเอง นะครับ นะ สายตาผมเนี่ยแม่งมีปัญหาแล้วเนี่ย โอเค FC ครับ ประมาณนี้ครับ